เส้นทางที่กูนั้นคิดพวกมึงอย่าเพิ่งใกล้ชิดกูบอกเป็นแล้วสิ่งที่กูได้คิดไม่เหมือนกับใครบอกจากใจกูจะบอกออกไปทำไมโคยไอ้สัตว์กูไม่สนที่อะไรอ่ะ ฮ่ากูบอกทุกสิ่งทุกอย่างที่กูได้คิดกูจุดไฟกูนั้นพร้อมจะเดินสิ่งที่กูได้ซิกกูบอกพวกมึงเป็นเราอย่าเพิ่งใกล้ชิดถ้ามึงไม่ใช่เพื่อนกูอย่ามาเรียกว่า bro ดี อ่ะอย่ามาเรียกว่า bro ดี yeah กูชูนิ้วกลางนะพร้อมสะบัดทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นน้ำมือที่กูได้สะบัดกูบอกแค่แฟนกูว่ารักจากนั้นกูไม่สนอะไรสักอย่างกูต้องการมันนี่กูไม่สนอะไรกูพร้อมจะโชว์ดิปีนี้มันปีของกูไม่สนอะไรกูพร้อมจะเกตดิ เกตให้คนนั้นนะพร้อม smoke weed กูไม่ค่อยจะคิดอะไรพวกกูนั้นเดินทางที่กูนั้นคิดกูไม่สนใจใครจะพูดเชียร์อะไรกูนั้นไม่สนใครบอกไปตามตรงว่ากูนั้นไม่สนใจ เอ๊ะ กูนั้นใส่แว่นพร้อมประดับเพราะตากูแดงจะจัดกูไม่อยากให้ใครได้ทราบสิ่งที่กูได้ทำพวกไม่รู้อะไรอย่าเพิ่งมาพูดมากพวกมึงนั้นควร stop ปากมึงควรจะเก็บเอาไว้กินข้าวไม่ต้องพูดอะไรให้มากกูจะทำลงไปด้วยใจกูไม่สนอะไรให้มาก Fuck แล้วจากนั้นกูเดินกูนั้นพร้อมจะเบลอไฟที่กูนั้นจุดกูพร้อมจะเดินกูบอกไปแล้วเส้นทางที่กูเดินไม่มีอะไรจะกีดกูบอกแค่คนที่กูรักว่ารักอดีตจากนั้นกูไม่สนใจอีกแล้วกูสมองอุจีดิ วันเวลาทำให้กูได้คิดกูเลยหมกไป กูทำให้ตัวเองนั้นคิดแล้วกูก็จุดไฟกูไม่อยากจะซีกพวกมันคิดว่ากูไม่ดีตอนนี้กูเมาแต่ OG กูไม่เอายากูเอาแต่ OG ต้องกูจิบพวกมึงซิกพวกมึงผู้เชียร์อะไรพวกมึงชอบกระซิบกูบอกไปแล้วพวกมึงอย่าใกล้ชิดถ้ามึงใช่เพื่อนกูอย่ามาเรียกว่า bro ดี ให้พวกมึงนะฝากพวกมึงผู้เชียร์อะไรสัตว์พวกมึงไม่ต้องกระซิบไอ้สัตว์เอตอนที่กูเมาจะไปบอกจะแฟนกูรักกูจับไม้กูไม่สนเย็นไรกูจัดไป กูจัดทางแล้วเดินไปกูไม่อยากจะสนอะไรเพราะเบลนไปตอนนี้กูจุดไฟแล้วเดินไป เอ จุดไฟแล้วเดินไป และกูไม่สนเหี้ยอะไร กูนั้นพร้อมจะเดินบางที่กูพร้อมจะเดินไฟที่กูจุดกูพร้อมจะเดินเอง